บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้จัดงานเลี้ยงแนะนำเครื่อง โบอิ้ง 787 Dreamliner ภายใต้แนวคิด The New Lifestyle Above the Earth Boeing 787 Dreamliner ได้รับการออกแบบเป็นพิเศษ มีน้ำหนักเบา ประหยัดน้ำมัน และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง การออกแบบที่นั่งใหม่ชั้นธุรกิจมี 24 ที่นั่ง ชั้นประหยัด 240 ที่นั่ง นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีกรองอากาศ ช่วยลดปัญหาอากาศแห้งภายในห้องโดยสาร เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสบายมากที่สุด
นี่เป็นเครื่องบินใหม่ที่สุดที่เข้ามา ใช้ในบริษัทการบินไทยนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ มาร่วมใช้บริการของการบินไทยนะครับ ซึ่งท่านจะพบกับความประทับใจการที่นั่งที่สะดวกสบายนะครับ มีการดูแลท่าน นะครับ ในการโดยสารกับเราเนี่ยเรามีสิทธิพิเศษให้ท่านต่างๆ มากมายนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ มาร่วมใช้บริการของการบินไทยครับ